สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับอาเดียอีกครั้งหนึ่งนะคะกับโลกของเด็กสมาธิสั้นค่ะ พ่อพ่อแม่แม่มือใหม่นะคะหลายๆท่านเนี่ยมักจะศึกษานะคะวิธีการเลี้ยงลูกจากหลากหลายช่องทางเลยนะคะแล้วก็นำมาปรับใช้ให้เหมาะกับครอบครัวตัวเองนะคะปัจจุบันนะคะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะเช่นสุขอนามัยสภาพแวดล้อมนะคะที่ทำให้พ่อแม่ยุคใหม่ต้องเพิ่มความใส่ใจแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในการดูแลลูกๆนะคะสไตล์การเลี้ยงลูกยุคนี้นะคะก็จะเป็นแบบผสมผสานคือการนำเอาวิถีแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมารวมกับวิธีต่างๆทั้งจากของคุณหมอนะคะจากคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆนะคะรวมถึงประสบการณ์ตรงนะคะจนได้วิธีการในรูปแบบของตนเองซึ่งถือว่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะแต่เป็นสไตล์เฉพาะตัวเพราะจริงๆแล้วนะคะไม่ว่าวิธีการแบบไหนอาเดียเชื่อว่าพ่อแม่ทุกท่านนะคะก็ต้องการที่จะดูแลเอาใจใส่ร่างกายและจิตใจของลูกน้อยให้ดีที่สุดแต่ก็ยังมีบางอย่างนะคะที่พ่อแม่มือใหม่จะต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะวันนี้อาเดียก็นำเอามาฝากด้วยกันทั้งหมด9ข้อค่ะไปฟังกันเลยนะคะ 1 ค่ะแบ่งเวลา งานก็ต้องทำนะคะลูกก็ต้องมีเวลาให้ดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ต้องแบ่งเวลาเพื่อมาดูแลลูกน้อยเพราะตั้งแต่0ถึง9ขวบจะเป็นช่วงที่ลูกน้อยมีการเรียนรู้และซึมซับสิ่งต่างๆจากพ่อแม่มากที่สุดค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ต้องให้เวลาและใส่ใจดูแลใกล้ชิดเพื่อให้ลูกน้อยมีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ 2 ค่ะหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะคะยิ่งต้องหลีกเลี่ยงเลย เจ้าตัวน้อยของเรานะคะมีภูมิต้านทานโรคที่ยังต่ำอยู่เราจึงควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดคนเยอะฝุ่นเยอะนะคะเพราะถ้าเกิดมีเชื้อโรคอาจจะเจ็บป่วยและก็ส่งผลกระทบที่รุนแรงกว่าในผู้ใหญ่ที่มีภูมิต้านทานทางโรคมากกว่านะคะ 3 ค่ะ ความสนุกไม่เหมือนความตื่นเต้น ทารกและเด็กเล็กยังบอบบาง การเล่นกับเด็กนะคะ ด้วยการโยนขึ้นลง แกว่งไปมาอาจสร้างความหวาดกลัวให้เด็ก และทำให้สมองที่บอบบางของเด็กได้รับแรงสั่นสะเทือนนะคะ จนอาจเกิดผลกระทบหรือมีอาการบาดเจ็บในสมองได้ เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงนะคะ พ่อแม่บางคนอาเดียเห็นเนาะยืนโยนลูกขึ้นลงอย่างเงี้ย อันตรายนะคะ กลัวพลาดจริงๆเลยนะคะ 4 ค่ะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเด็ก ผิวของเจ้าตัวเล็กนะคะ บอบบางมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำ ซักผ้า ล้างอุปกรณ์ ควรใช้นะคะ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับเด็ก เพื่อความอ่อนโยนต่อผิวและหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์แรงนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดสารตกค้างสูงมากๆ ค่ะ 5 ค่ะ ลดของหวาน ความหวานนะคะ โดยเฉพาะขนม ก็ไม่ได้สร้างประโยชน์แก่ร่างกาย เพราะจะทำให้เจ้าตัวเล็กนะคะ เป็นเด็กที่ติดรสหวานไปจนโต ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุของโรคต่างๆ เนื่องจากการสะสมน้ำตาลตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ 6 ค่ะ หาคนเลี้ยงประจำนะคะ ไม่ควรเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านในยุคนี้นะคะ ต้องทำงานนอกบ้านหรือว่าทำงานในบ้านแบบ work from home นะคะ ก็ต้องนะคะ ฝากเจ้าตัวน้อยนะคะ ให้คนอื่นดูแล แต่ถ้าจำเป็นจะต้องฝากเจ้าตัวน้อยจริงๆ ก็ไม่ควรเปลี่ยนคนบ่อยๆนะคะ แต่ควรหาพี่เลี้ยงประจำจะได้เป็นการปกป้อง หรือว่าป้องกันผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา การเปลี่ยนคนดูแลไปเรื่อยๆนะคะ อาจทำให้เจ้าตัวน้อยเข้าใจว่าไม่มีคนรัก เพราะวัยเด็กนะคะ ยังไม่เข้าใจเหตุผล ถ้าไม่มีพ่อแม่หรือคนที่เด็กอยู่ด้วยบ่อยๆ จนรู้สึกสนิทใจแล้วนะคะ เด็กจะรู้สึกเหงาและสร้างกำแพงในใจ ถึงแม้ว่าโตแล้วนะคะ จะเป็นคนร่าเริง แต่ก็ยากที่จะรักและให้ความสนิทใจกับใครได้สักคนหนึ่งนะคะ วัยทารกแรกเกิดถึง 5 ขวบนะคะ เป็นช่วงที่เจ้าตัวน้อยจะเปิดรับและจำทุกอย่างนะคะ การนำเจ้าตัวน้อยไปฝากเลี้ยงจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่มีทางรู้เลยว่าลูกน้อยไปเจอกับสิ่งใดมา รับสิ่งใดเข้าไป เพราะเด็กจะไม่แสดงออกนะคะ ด้วยการพูดหรือการอธิบาย แต่จะแสดงออกด้วยพฤติกรรมที่พ่อแม่นะคะ ไม่มีทางเดาได้เลยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกน้อย การฝากเจ้าตัวน้อยนะคะ กับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ก็อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้นะคะ เพราะเด็กน้อยจะมีความคุ้นเคยกับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ 7 ค่ะ ใช้เหตุผลแทนการใช้อารมณ์และความรุนแรง สำหรับเด็กนะคะ การใช้เหตุผลและความรุนแรง อาจทำให้เกิดความบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะวัยเด็กนะคะยังไม่สามารถแยกดีหรือร้ายได้ อย่างผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กเขาจะจำทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกพฤติกรรมนะคะไปใช้ต่อและมองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมนะคะ 8 ค่ะ เทคโนโลยีไม่ได้ดีเสมอไปนะคะจริงๆแล้ววัยเด็กเป็นวัยที่ควรจะวิ่งเล่นเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นรวมถึงการบริหารกล้ามเนื้อต่างๆการปล่อยให้อยู่กับสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะคะเล่นเกมจากแท็บเล็ตนะคะอาจส่งผลเสียได้ในอนาคตมีผลวิจัยนะคะว่าไว้ว่าเด็กอายุ 0-7 ปีไม่ควรได้รับแสงรังสีจากจอ LCD เพราะเป็นอันตรายต่อสายตาและสมองทำให้เกิดสภาวะสมาธิสั้นได้ 9 ค่ะช่วงวัยเด็กเป็นเวลาที่มีค่าการที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเป็นคนเก่งเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ต้องเรียนรู้และ เรียนรู้กระบวนการการเติบโตของเด็กด้วยนะคะเพราะการพาลูกทำอะไรที่ยังไม่เหมาะสมกับวัยของเขานะคะจะทำให้เขาสูญเสียช่วงวัยเด็กที่มีค่าไปอย่างน่าเสียดายปล่อยให้ลูกได้เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติจะทำให้ลูกของเรานะคะพัฒนาทั้งด้าน IQ EQ นะคะได้ดีกว่านะคะในระยะยาวนี่ก็เป็น 9 เทคนิคนะคะการเลี้ยงลูกฉบับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่มาฝากกันในวันนี้นะคะสถานการณ์และก็สิ่งแวดล้อมของแต่ละบ้านนะคะอาจจะไม่เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจยึดติดนะคะ คำสั่งสอนตามตำราต่างๆบางท่านนะคะอาจใช้สัญชาตญาณของความเป็นคุณพ่อคุณแม่นำทางหรือปล่อยให้เป็นธรรมชาติเพราะไม่มีวิธีไหนตายตัวเหมือนที่บอกไปแล้วนะคะในการเลี้ยงลูกทุกบ้านนะคะสามารถออกแบบแนวทางที่เหมาะสมเพื่อสร้างความสุขของลูกน้อยให้เราได้นะคะแต่พื้นฐานอย่างหนึ่งที่อาเดียเชื่อนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมีให้แก่ลูกน้อยคือความรักความใส่ใจการเอาใจใส่นะคะแล้วก็สัญชาตญาณของความเป็นคุณพ่อคุณแม่ยังไงก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะอาเดียจะพยายามหามาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะยังไงก็ฝากติดตามอาเดียด้วยนะคะทุกช่องทางเลยนะคะแล้วยังไงก็กลับมาพบกันใหม่นะคะใน EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ